ที่ตาอยู่สัน วันนี้แม่จะพามาที่อีเกียนะคะ มาทานข้าวกันแล้วก็มาซื้อ ต้นไม้เล็กๆน้อยๆกลับบ้านนะคะ Äta, gubben. Vad du ska äta?
Nej, jag är inte hungrig.
Är du inte hungrig? Vad du äta på morgonen?
Finns på.
แม็กแม็กแม็ก สวัสดีครับก่อนทำไงครับ สวัสดีครับ แล้วสวัสดีครับ เขาก็ใครด้วยนะ เดี๋ยวป้าป้าเขามาแอตตั้งมัน นี่ค่ะมาหาข้าวกินที่อีเกียนะคะ พอดีแฟนกินแล้วเนาะเราก็มากินกับลูกชายสองคนจ้า สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่มิวสะใภ้สวีเดนนะคะ วันนี้ก็มาทานข้าวนะคะ มากับลูกชาย สวัสดีครับก่อน ทออฟก่อนทออฟทออฟ สวัสดีครับ <laughs> ลูกชายหิวนะคะ เที่ยงแล้วเนาะ ค่ะมาทานข้าวกันจ้า มัมมัมครับ เก่ง อืมอ่ะตักแอบตัก หรอ กด มัมมัมเสร็จก็กินไอติมต่อครับบอกสิลูก อร่อยไหม ต้องทำไง ต้องทำยังไง ขอบคุณครับ Snälla ทำไง snälla ขอ <laughs> ดูตินะ ลูกชายค่ะ กินไอติมหม่ำๆเสร็จแล้วเนาะกินไอติมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปซื้อต้นไม้กัน อร่อย อร่อยทำไง ปิ๊งปิ๊งหน่อย อ๋อ อร่อยมาก <laughs> อ่ะปิ๊งอีกที ปิ๊งปิ๊งอีกที โอ้ อร่อยนะ <laughs> ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง เก่งอ่ะเราอ่ะ ซื้อดอกไม้ค่ะ บละเอ็นวะ Yeah, we can put tillsammans น่ะ So ซื้อของกันครับ
Ha lampa eller?
Ja, lampa. แม่ดูชอไปนั้นดูที่ตา นี่แต่ <laughs> จะตัวเล็ก แอบมองมาม่า นี่ค่ะ อยากจะเข็นรถเข็น <laughs> เดินดีๆลูก ไป นี่ค่ะ อยากได้ แม่อยากได้ต้นเล็กๆ เอาไปฟอกอากาศ เอาไปใส่ในห้องนอนนะคะ นี่แหละเนาะ มีดอกด้วย มันจะเป็นอันนี้ค่ะ ซื้อสักสองต้นเนาะ นี่ก็สวยเนาะ ค่ะ สรุปว่าเอาอันนี้แหละ ขอวิดีโอก่อน นี่ค่ะ สามีชอบต้นอันนี้เนาะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร แฟนจะซื้อต้นนี้ด้วย เข้ามา นี่จ้า เหมือน ต้นอะไรอะตะบอนเพชรเหรอ <laughs> ไม่ใช่ ต้นอะไรไม่รู้ค่ะ แต่สวยดี แฟนอยากได้ ฮึบ อยากสิตะแดง บูมบูม บูมบูมมามา ไข่แก้วพอแล้วก็ได้ นี่นะคะ เมนูของเราเราจะผัด ไก่ใส่บรอกโคลีนะคะ แล้วก็มี แหนมเห็ดเนาะ แหนมเห็ดที่แม่ทำเห็ดไว้นะคะ ค่ะ เราก็มาเข้าครัวกันเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาทำกับข้าวเนาะ พอดีลูกชายเขาไม่อยากอยู่กับพ่อนะคะ ไม่อยู่กับน้องด้วยนะคะ ก็เลยต้องแบกแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำไปเนาะ เพราะว่า ให้อยู่ที่พื้นก็ไม่อยู่นะคะ อ๋อ เอาเฮเฮก่อน เฮ <laughs> เฮ เนื้อไก่จ้า พอดีจ้า ใส่เกลือนะคะ น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ ไม่ใส่ชูรสนะคะ แหนมเห็ดนะคะ เครื่องของแม่ก็จะมีเท่านี้ค่ะ มีหอมแดง มี พริกชี้ฟ้าแดงซอยนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีเนาะ ผัดเห็ดใส่ไข่จ้า ใส่พริกผงนะคะ นี่ก็ผักหอมแดงจ้า ใส่ไข่นะคะ แล้วก็ใส่แหนมเห็ดลงไปเลยจ้า แหนมที่เราทำไว้นะคะ 2 ถุงนะคะ อีกนิดนึง นี่จ้าอาหารของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีเมนูผักบรอกโคลีใส่ไก่ แล้วก็ ผัดแหนมเห็ดนะคะ ใส่ไข่เนาะ แล้วก็มี ตับไก่ทอดจ้า เมนูของวันนี้นะ ที่บ้านก็กินแค่นี้ราคาง่ายๆจ้า ทานข้าวกันจ้า มัมมัมครับ กินเลยครับ อร่อยไหมลูก
Vad är det?
En svamp, en ägg, prova. Jag gör innan. อร่อย
Mm.
What is funny ไหม Funny taste เหรอ
Mm, lite starkt.
เผ็ดเหรอ
Mm.
ในตาบรอกโคลีโอโซ Too hot เหรอแม่ ตับไก่ทอด Chicken อร่อย ลูกชายชอบแครอทค่ะ แดนซ่าด้วย โอ้โห อร่อยไหม อร่อยไหม ถ้าอร่อยปิ๊งปิ๊งสิ ถ้าอร่อยทำปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊ง <laughs> ปิ๊งปิ๊งทำไง เหรอ <laughs> โอเค vi ska äta ละ bye bye นะ hej då นะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แม่ขอตัวทานข้าวก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแม่มิวสะใภ้สวีเดนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Hej då ก่อน Hej då สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ ผมหม่ำๆก่อนเนาะ